สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้ทางโกดังของเรานะคะ จะพามาเปิดกระสอบรีวิวเสื้อสเวตเตอร์ฮูดแขนยาวเกาหลีป้าย เค เอส นะคะ จะเป็นงานเกรด A นะคะ ลูกค้าน้ำหนัก เก้าสิบ กิโลมี หนึ่งร้อย ตัวบวกลบค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นขนบุนะคะ ลูกค้าจะมีขนนุ่มๆด้านในนะคะ มีหมวกสวมหัวค่ะ แล้วก็จะเป็นงานซิปผาหน้านะคะ ใส่ง่ายใส่สบายค่ะในหนึ่งกระสอบนะคะ เขาจะคละสีคละไซส์มาให้นะคะ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงค่ะ และกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าก็ยังติดแบรนด์มาเยอะมากๆ ติดแบรนด์แทบทุกตัวเลยลูกค้าจ๋ามาแบบแน่นๆ จุกๆกันไปเลย มีทั้งแบรนด์ดังๆของเกาหลีนะคะ แล้วก็ยังติดแบรนด์ Uniqlo มาคือเยอะมากๆจ้า ลูกค้าคนไหนได้ไปนะคะ คือคุ้มแน่นอนลูกค้าจ๋าแฟชั่นก็คือเลิศมากลายฟอนต์ลายสกรีนก็คือสวยๆปังๆทั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋าสินค้าสวยใหม่และสะอาดขนาดนี้ลูกค้าพลาดไม่ได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าตัวผ้าก็คือยังใหม่และก็สะอาดมากๆลูกค้าจ๋าตำหนิแทบไม่มีเลยลูกค้าตำหนิคือมีน้อยมาก สินค้าเกรด A นะคะ ลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็จะมีน้อยมากๆค่ะ รับรองว่าขายง่ายและจะทำกำไรให้ลูกค้าได้ดีมากๆเลยค่ะ และทั้งหมดที่ลูกค้าเห็นนี่นะคะ เรารีวิวตามจริงจากหนึ่งกระสอบนะคะ เราไม่ได้หยิบจากที่อื่นมาปนเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูรีวิวคลิปเต็มตอนเปิดกระสอบของเราได้เลยค่ะ ทางโกดังของเรานะคะ ได้รีวิวให้ลูกค้าดูครบทุกตัวเลยค่ะ ตัวผ้าก็อาจจะยับนิดนึงนะคะ ลูกค้าเพราะยังไม่ได้ผ่านการซักรีดใด ๆนะคะ ลูกค้ายกกระสอบไปนะคะ อันดับแรกลูกค้าคัดหัวผ้าหางผ้านะคะ ลูกค้านำไปซักรีดเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้านะคะ ลูกค้าสามารถแยกขายทำกำไรได้เลยนะคะและถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ก็ inbox มาสอบถามข้อมูลดูก่อนได้นะคะ ทางโกดังของเรานะคะ ยังมีสินค้าอีกเยอะแยะมากมายหลายรุ่นหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกอีกเยอะมากๆเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะได้กระสอบลูกที่เรารีวิวนะคะ ลูกค้ารับส่วนลดไปเลยนะคะ สามร้อย บาทในกระสอบนั้นค่ะ สินค้าของเรายังอยู่ครบทุกตัวนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม จากพี่ๆแอดมินของเราได้เลยนะคะ ทางโกดังของเรานะคะ มีทีมพี่ๆแอดมินนะคะ คอยให้บริการตอบแชทลูกค้าอยู่ตลอดเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมาดูสินค้าที่หน้าโกดังนะคะ ทางโกดังของเราก็ขอแนะนำลูกค้านะคะ ให้ดูรีวิวของเรามาแบบคร่าวๆด้วยนะคะ ลูกค้ามาลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายค่ะ ว่าจะรับป้ายไหนกระสอบไหนกลับบ้านดีค่ะ และสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะ ที่ไม่สะดวกมาเอง แต่อยากได้สินค้าเร็วนะคะ ลูกค้า inbox มาหาเราได้เลยค่ะ ทางโกดังของเรานะคะ ยังมีบริการเรียก Grab ให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้าเรารับสินค้าสวยๆออเดอร์ปังๆที่หน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่สนใจอยากจะได้สินค้าของทางโกดังของเรานะคะ ลูกค้าก็ inbox มาหาเราได้เลยค่ะ ทางโกดังของเรานะคะยังมีบริการส่งทั่วไทยและก็สปปลาวอีกด้วยนะคะ ลูกค้าทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ และลูกค้าคนไหนนะคะ ที่เข้ามาดูรีวิวของเราใหม่นะคะ ทางโกดังของเราก็ขอฝากลูกค้านะคะ กดติดตามเพจ Facebook ของทางโกดังของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าสินค้าใหม่ๆจากทางโกดังของเรานะคะ ทางเพจของเรานะคะ อัปเดตคลิปใหม่ๆกันทุกวันเลยค่ะ ลูกค้ากดติดตามกันไว้เลยนะคะ